ท่าทาแป้ง ใช้นิ้วกลางทั้งสองข้าง กดด้านข้างดั้งจมูกพร้อมกัน ค่อยๆกดพร้อมกับเลื่อนนิ้วขึ้นไปจนถึงหน้าผาก โดยให้ปลายนิ้วจรดกันที่กลางหน้าผาก จากนั้นลูบมือทั้งสองข้างไปทางหางคิ้ว ผ่านแก้ม ต่อเนื่องไปจนถึงคาง ทำซ้ำสิบครั้ง
นี่เป็นท่านวดบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกายบริหารแบบไทย หรือที่เรียกกันว่าฤาษีดัดตน จากเดิมที่มีเพียงในหนังสือ ครั้งนี้มาในรูปแบบใหม่ฤาษีดัดตนฉบับดิจิทัล ที่เน้นเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้น โดยเฉพาะเยาวชนและผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งคาดว่าผู้ใช้งานจะเพลิดเพลินกับท่ากายบริหารในรูปแบบการ์ตูนแอนิเมชัน นอกจากนั้นยังมีการเผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นไทยสู่การสร้างมูลค่าเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์นำไปใช้ในสถานประกอบการอย่างโรงแรมและสปาฤาษีดัดตนฉบับดิจิทัลเกิดขึ้นหลังจากที่ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนรับรองศิลาจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพ เป็นเอกลักษณ์ความทรงจำระดับโลก โดยท่าฤาษีดัดตนดั้งเดิมจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ท่า แต่ได้คัดเลือกมาประยุกต์ให้เกิดความต่อเนื่องของการเคลื่อนไหว เป็นท่าหลักๆ สิบห้า ท่า ทั้งท่านั่ง ยืน และนอน การสร้างฤาษีดัดตนฉบับดิจิทัลนั้น กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันพัฒนานานกว่าหนึ่งปี
ประมาณปีกว่าๆครับนะความยากก็คือการสร้างแบบจำลองสามมิติ แล้วก็ทำให้มันเคลื่อนไหวเหมือนกับท่าคนจริงครับ ซึ่งเราใช้ทั้งการสร้างแบบแมนนวลคือดูจาก ท่าการรำการการ ทำฤาษีดัดตนของคนนะครับ แล้วก็พยายามปรับการเคลื่อนไหวให้เหมือนจริง รวมถึงการใช้เทคนิคของใหม่สามมิติ motion capture เพื่อจะเอามาเป็นตัวปรับแต่งการเคลื่อนไหวครับ
ผู้ที่สนใจท่ากายบริหารแบบไทยสามารถเข้าชมหรือดาวน์โหลดท่ากายบริหารฤาษีดัดตนฉบับดิจิทัลได้ทางเว็บไซต์ หรือขอรับซีดีได้ที่กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข หากอยากมีสุขภาพดีก็อย่ารอช้า เพราะร่างกายที่แข็งแรงไม่สามารถหาซื้อได้นอกจากจะลงมือทำเอง สุบงกชสุขแก้ว Voice ที วี รายงาน